สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สวยสง่างดงามยืนหนึ่ง สวยตะลึง อแมนด้า ออบดัม แต่งชุดไทยรำบวงสรวง บูชาพญานาค สง่างามจริงๆค่ะสำหรับอแมนด้า ออบดัม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2020 ที่ล่าสุดเธอได้แต่งชุดไทยเต็มยศ รำบวงสรวงพญานาค ณ ลานนาคาเบิกฟ้า ตำบลจุมพล อำเภอพลพิสัย จังหวัดหนองคาย ในงานเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาค โดยงานนี้จัดขึ้นภายใต้การควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเข้มงวด โดยในปีนี้นางรำเข้าร่วม 500 คน แต่ละคนจะต้องฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้ว งานนี้ #อแมนด้าเผยว่าได้รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้มารำบวงสรวงเทศกาลออกพรรษา บั้งไฟพญานาคโลก อำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคาย ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมชม และเป็นกำลังใจนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ